กราบสวัสดีคนดูทุกคนนะครับ วันนี้มาแปะทุกคนขึ้นเรือมากับน้องชาย วันนี้ผมจะไปล่าปืนทหารเรือนะครับ เป็น EP4 นะ บอสอาคายินุ น้องผมก็ยังไม่ได้นะ ผมก็เลยว่าเอาเชี่ยอะไรเนี่ย ผมก็เลยว่าจะแบบยังไงวะ จะแบบไปตีมันนะครับผม โอเค เดี๋ยววาร์ปเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ถึงเกาะอาคายินุแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นไปตีนะครับไปมาเลยครับผมเฮ้ยเกิดขอสมบัติก่อนไบอันมาตีเอา damage ก่อน
แป๊บหนึ่ง
เร็ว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 ตีเอา damage ก่อน พี่ช่วย
เอาเลย
เดี๋ยวให้มันตีให้ได้ damage ก่อนดิ เผื่อมันไม่ได้ไง
แป๊บหนึ่ง
ตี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 อีกตีอีก
แป๊บหนึ่ง
ตีจนมันเลือดเหลืองอะนั่นแหละตีอีกตีอีก skill ไหนก็ได้
เอา skill อันนี้โอ้ยเหลืองแล้วเหลืองแล้ว
หลบเลยย่าเซิร์ฟแรกไม่ drop แบนได้อะไรปะ
ไม่ดอก
แบนก็ไม่ drop นะครับผม
แต่ข้าหัวกับเนื้อ
โอเคเซิร์ฟต่อไปโอเคทุกคนเซิร์ฟนี้ก็เกิดเป็นเซิร์ฟที่2ครับแต่เราทำการตีเลยไบอันมาสร้าง damage เหมือนเดิมอันสร้าง damage
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยพี่แปลงร่างไม่ได้
คือตาย
เอาตายเหรอ
ใช่มันเอาค่ะ
What เดี๋ยวมาสร้าง damage ก่อนนะ
แปลงร่างยัง
แปลงแล้วแปลงแล้วแปลงร่างแล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไป
เดี๋ยวพี่กระโดดทำ damage ก่อน
เราขึ้นไปตีลังกาหมุนหมุนอยู่
อยู่ไหนวะ
เนี่ย
เอามาแล้วมาแล้วอันสร้าง damage
แค่แข็ง
แค่พี่เลยไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ร่วง
ไม่ตายง่ายหรอก
ให้มันเลือดเหลืองใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วพี่จะใช้ skill
โอ้ย
อันตีดิ
แป๊บหนึ่ง skill cooldown skill cooldown
สวย โอ้ยหมัดใหญ่ๆ
โป้ง
skill cooldown อ่ะใช้แฟดหนีไม่นั้นจะโดนหมัด
ไม่มีเฟส
เอ้าบอย
ไม่ได้ซื้อ
ไม่ซื้อแฟดอีก
คิดว่าเป็นรหัสอื่นเหรอ
เดี๋ยวเอ๊ะอีกใช้ skill หนึ่งอีกครั้งแล้วก็หนีเลย
skill หนึ่งแล้วหนีเหรอ
เดี๋ยวพี่จัดการเอง โดนปะนะเมื่อกี้
แป๊บหนึ่งเลือดเหลืองละ
โอเคเลยเลยเอ้าขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
drop อะไรวะ
เดี๋ยวไม่ drop ไม่ drop
ไม่ drop เหรอ
ไม่ drop
โอเคเซิร์ฟนี้ก็ขี้ไก่ปูริวนะครับไม่ drop อย่างหัวเราะเหี้ยกูจะลวก
ครับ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 
เซิร์ฟนี้ไม่ drop นะครับเซิร์ฟต่อไปครับผมย้ายโอเคทุกคนเซิร์ฟนี้ก็เกิดนะครับน้องผมตีไปละเดี๋ยวลุยกันเลยไปไปไป
อุ้ยเชี่ยหมัดใหญ่ๆ
เฮ้ยเหี้ย สัตว์นี่มาอยู่ไหนมาแล้วครับน้อง
ปุ้ง
เอาอะไรวะเนี่ย
กระสู้ช่วยหน่อย
มาแล้วครับ
ตายแล้วเร็ว
ขึ้นมาดิ
กำลังจะ
เร็วมาช่วยกัน
กระโดดอยู่อย่างนั้นแหละต่อไป
EF
แหมไม่เห็นคนเลย
เห็นแต่มังกรสามหัว
เข้ามาแล้ว ใช่อันนั้นมันคืออะไรนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลืองละ
เดี๋ยวอีก skill หนึ่งก่อนเพื่อทำ
เคเคเค
damage cooldown เสร็จยัง
เฮ้ยหนีก่อน
cooldown เสร็จแล้วบอกพี่ด้วย
skill หนึ่งครบแล้ว skill หนึ่งได้แล้ว
ใช้เลย
แป๊บหนึ่งไม่โดน
เอาใช้มันโดนดิ
แป๊บหนึ่งเอ้ย skill ได้ skill สองอัน
โอเคถอย พี่จัดการเอง สิ
อุ้ย ไม่เป็นไร
ขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลยเอาเลย
ต่อปะ
ไม่ดอกได้แต่ค่าหัวเงิน
ค่าหัวนะครับผมก็ได้แค่ตังค์นะ
เอ้ยค่าหัวแสนแล้ว
โอ้โห
ใครวะเนี่ย
2 ล้านยังไม่แอคเลยหนุ่มเซิร์ฟต่อไปครับผม เงียบ โอเคทุกคนเซิร์ฟนี้ผมก็เจอแล้วนะครับหลังจากที่เราย้ายไปประมาณ 3-4 เซิร์ฟนะครับ เดี๋ยวผมรอน้องเข้ามาก่อนโอเคอันสร้าง damage เลย พี่รอแปลงร่างแป๊บ
อุ้ยเชี่ย
แต่พี่รอหลอด
แป๊บหนึ่ง โอ้ยตุย
อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษผมไม่ได้อัพสายดาบนะทุกคนผมอัพสาย พลังผลปีศาจครับ
แป๊บหนึ่งลงไป
เอาบอสอยู่ไหนวะเนี่ย คือถ้าไม่เปิดไอคิดสังเกตนี่คือผมไม่เห็น ต้องมีไอ้เหี้ยนี้เต็มเอ้ามันก็เต็มแล้วไหมวะโอเคเต็มแล้ว
ไม่เห็นอะไรเลย
อันเข้ามาเลย
ขึ้นวาง แป๊บหนึ่ง เฮ้ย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 
ถ้าเลือดเหลืองแล้วก็หนีเลยพี่จัดการเอง
แป๊บหนึ่งเลือดยังไม่เหลือง
จะ drop ไหมครับเซิร์ฟนี้ drop drop ครับ skill F
เดี๋ยวนะ อุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
อีก skill หนึ่งไว้อันหลบเลย
อุ้ยอุ้ย
โอเค
เอาเลยเอาเลย
transformation ไม่ drop ครับ
เรียบร้อย ไม่ drop แต่ level up
โอเคน้อง level up แต่ผมก็ไม่
กลับได้ข้างหัว
drop นะครับ คือโสกังจัดๆโอเคเซิร์ฟต่อไปครับผม
ใช่ใช่ใช่
โอเคทุกคนหลังจากที่ผมยังไงวะหามาตั้งหลายเซิร์ฟมันก็เกิดเซิร์ฟนี้แต่ผมจะรีนะครับไปตอนที่มันตายเพื่อจะให้มันไม่นานนะครับ รี
เอาเลยเอาเลย
โอเคครับใกล้จะตายแล้วจบปิดฉาก
เรียบร้อย
ไม่ drop ครับน้อง drop ไหม
ไม่หรอก
เซิร์ฟ
โอ้ยจะตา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 ย
จะตายหมอพิษ เซิร์ฟต่อไปครับทุกคน
ไม่ได้ข้างหัวแล้วก็เงิน
ไปเซิร์ฟต่อไป เคทุกคนเซิร์ฟนี้เกิดนะครับเดี๋ยวผมจะรีไปตอนที่มันตาย เคทุกคนบอสใกล้ตายแล้วไปอัน
อุ้ยเชี่ยเก็บละ
ฆ่าเลย อันปิดฉากเลย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่ว่าง
อีก อย่าเข้าไปใกล้ดี
โอ้ย
ระวัง skill หมัด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตายปะ ไม่ตาย
ยังแป๊บนึง
เอาเลยอีกนิดเดียว
เรียบร้อย
drop อ๋อไม่ drop ครับผม
ไม่ดอก
แต่ผมได้ไอ้แมกมาวินเทจมานะไม่รู้มันซื้อคิดอะไร แต่ผมได้ไอ้แมกมานี่มาเอาไปตีบอกดาบนะครับ
ออกไปฆ่าต่อ
โอเค เซิร์ฟต่อไป โอเคทุกคนเซิร์ฟนี้เกิดเดี๋ยวผมจะรีเลย
แป๊บนึงเอาเลย
โอเคทุกคน ลุย drop เถอะ drop เถอะ drop เถอะเอ้ย drop แล้วครับ
ไหนอ่ะ
เย้ผม drop แล้ว ทุกคนครับ drop แล้ว
ยังไม่ drop เลย
เดี๋ยวผมจะพาน้องไปตีเรื่อยๆจนกว่าน้องจะ drop ทุกคนครับ drop แล้วเป็นปืนทหารเรือแบบนี้ครับ นี่ โอ้โห สภาพสูงกังจะจัด skill แรกใช้ mastery 75แล้วก็ skill 2ใช้ mastery 200นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะพาน้องไปตี ปืนนี้อยู่ระดับ สีฟ้านะครับ ไม่ใช่ม่วง ม่วงเป็นบาซูก้า โอเคทุกคนเอากูไม่กดใช้นี่หว่าแต่ผมขอกดออกก่อน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะพาน้องไปตีเลยลี่
แป๊บนึง
เซิร์ฟนี้เกิดนะครับทุกคน เดี๋ยวผมรอน้องผมมาสร้าง damage ก่อนรีเลย
ได้เลเวลกับอันนี้
เซิร์ฟนี้น้องผมไม่ได้นะครับ เราจะย้ายเซิร์ฟไป โอเคทุกคนเซิร์ฟนี้เกิดมาดูว่าน้องผมจะได้ไหม ให้ทุกคนพิมพ์คำตอบนะครับ ผมให้เวลาทุกคนพิมพ์10วิ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ไปดูท้ายคลิปครับไป ทุกคนครับใกล้ตายละ มาดูกัน ใครจะทายถูกบ้าง
อุ้ย
ไบอันระวัง
อุ้ยเกือบ อุ้ยเร็ว เอาเลยเอาเลย
ชี ตอบไหมครับ
ไม่
ใครตอบถูกกันบ้างครับ ไม่ drop คือโคตรเกลือ โอเคครับ
ใช่ใช่
เป็นตัวสุดท้ายละ ถ้าไม่ drop ก็น่าจะ EP ต่อไป ไป
ใช่
ย้าย โอเคทุกคน ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับ โอเค มาดูกันว่าจะ drop ไหมนะครับ ไป รีเลย
กันนะ
โอเคทุกคน เซิร์ฟนี้ก็น่าจะไม่ drop นะครับ โอเคยิงมาเลย
อุ้ย
เดี๋ยวพี่อันนี้เอง
เอ้ยเลือดส้มแล้วเลือดส้มแล้วเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
ปิดฉาก drop ไหมครับ
เอ้ยไม่ดอก
โอเคครับ EP นี้ผมก็ได้ปืนมานะครับ แต่น้องผมไม่ได้นะครับ โอ้เสียใจด้วยเนาะแต่ผมออกไปข้างล่างก่อน
โอเค
โอเคครับเอาไปหานี่แป๊บรีโอเคทุกคน
ก็จะ
EP นี้ผมก็ได้ปืนมาแต่น้องไม่ได้นะครับ เป็นปืนนี้เลย ทหารเรือนะครับ เฮ้ยเฮียมึงทำอะไรเนี่ยไปอันยา
โอเคโอเค
โอเคปืนนี้ก็น่าจะไม่ค่อยดีมั้งครับ เป็นปืนทหารเรือนะครับผม โอเคใครอยากได้ก็มาตีตรงนี้นะครับ เป็นเกาะทหาร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่เกาะอะไรวะ เกาะอาคาอินุ เกาะภูเขาไฟครับ
ใช่ ใช่เกาะมาก
โอเค EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วย เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย